พูดได้เลยว่าเราเป็นสำนักโหราศาสตร์เจ้าเดียวที่ได้ทำปฏิทินจีนในรูปแบบนี้ เราเป็นจุดเริ่มต้นของวันธงชัย เราจะทำยังไงทำให้สินค้าของเราเนี่ยกลับมาตอบโจทย์อีกครั้งหนึ่งให้กับคนยุคใหม่งั้นน่าจะต้องทำเป็นแอปพลิเคชันแหละ user ตอนนี้ก็ราวๆแสนคนแล้วครับ จริงๆแล้วธุรกิจของทางโหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงเนี่ยอากงเลยที่ท่านย้ายเข้ามาที่ไทยเนี่ยก็ได้มาเปิดสำนักโหราศาสตร์ก่อนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านต่างๆได้มีบริการออกมาเป็นฤกษ์มงคลที่ครอบคลุมทั้งชีวิตเลยซึ่ง top hit ของเราเลยจริงๆเนี่ยก็คือฤกษ์แต่งงานเนี่ยแหละครับตอนแรกอยู่ที่หาดใหญ่หลังจากที่ย้ายมากรุงเทพเนี่ยท่านมีความตั้งใจไว้ว่าอยากจะนำหลักการของโหราศาสตร์ทำให้เข้าถึงผู้คนได้มากกว่าเดิมอีกก็เลยออกมาเป็นปฏิทินจีนแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีจุดแข็งที่เรามีเนี่ยคืออากงท่านศึกษาโหราศาสตร์มายาวนานมากๆเราเลยมีโน้ตฮาวตรงนี้เนี่ยก่อนหน้ารู้จักกันก็คือตำราปฏิทิน100 ปีเราต้องคำนวณใหม่ทุกปี เราแบบเริ่มต้นธุรกิจที่ว่ามีเครื่องพิมพ์เครื่องเดียวสมัยก่อนใช้เป็นการหมุนด้วยซ้ำเขาเรียกว่า letterpress ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะผลิตปฏิทินออกมาแต่ละเล่มเนี่ยต้นทุนสูงมากๆและตอนนั้นเนี่ยต้องทำทั้งการตลาดทำทั้ง pattern ต่างๆออกมาคำนวณข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยออกมาในแต่ละปีซึ่งต้นทุนสูงมากๆก็ทำมาเรื่อยๆจนที่ว่าเริ่มติดตลาดแล้วเริ่มมีความต้องการคนรู้จักมากขึ้นแล้วจนถึงจุดนั้นเนี่ยก็เริ่มค่อยๆสเกลธุรกิจของตัวเองมากขึ้นเป็นอากงเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นคุณพ่อที่เริ่มเข้ามาพัฒนาทำให้โรงพิมพ์เนี่ยเติบใหญ่มากขึ้นทำปฏิทินถ้าสมมติว่าไม่มีฐานลูกค้าเลยหรือคนไม่รู้จักเลยเนี่ยยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องลงทุนตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีแล้วกว่าจะเห็นผลลัพธ์เนี่ยปลายปีแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะขายได้หรือเปล่าอย่างการจัดการของเราอย่างหนึ่งที่ท้าทายมากๆเลยเนี่ยก็คือเป็นการที่ว่าเราต้องคาดคะเนว่าปีนี้จะขายได้เท่าไหร่ปีถัดไปเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเผื่อไว้เลยอะครับคำนวณคร่าวๆว่าโอเคงั้นเราจะผลิตเท่าไหร่ล่ะเพราะว่าถ้าถึงปลายปีแล้วเนี่ยเรามาทำการผลิตอีกรอบนึงเนี่ยไม่ทันครับ ธุรกิจของเรานะครับสมัยก่อนแรกๆเลยก็คือจะมีแต่แค่ B2C ก็คือเป็นบริการตัวต่อตัวให้คำปรึกษาต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ดูฤกษ์มงคลที่เป็นแบบpersonalize ปฏิทินเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าหลักๆ3กลุ่มกลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นซื้อขายทั่วไปที่เราขายให้กับยี่ปั๊วก็คือจะเริ่มมาเป็น B2B และกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าโรงพิมพ์อันนี้ก็เป็น B2B เหมือนกันตัวที่3เนี่ยคือเราทำปฏิทินพิมพ์โฆษณาให้กับกลุ่ม corporate ต่างๆในประเทศไทยมีมากกว่า500บริษัทต่อปีนะครับ หลังจากที่ผมเรียนจบมาก็กลับมาช่วยที่บ้านเลย ไม่ได้มาเป็นผู้บริหารเลยนะครับ กลับมาเนี่ยก็ต้องมาเป็นลูกน้องก่อน ก็ค่อยเข้าไปเรียนรู้ในแต่ละขั้นตอนว่าเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาทำอยู่แล้วเงี้ยครับแล้วก็เริ่มมาตกผนึกได้ว่าแบบในการที่ว่าเรามีโน้ตฮาวแบบนี้ในการ production แบบนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีก ตอนนั้นที่กลับมาเนี่ยมันเริ่มมีสมาร์ทโฟนเข้ามาเทคโนโลยีมากขึ้น เราก็เลยคิดว่างั้นเราไป way นี้ดีกว่า น่าจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นด้วย งั้นน่าจะต้องทำเป็นแอปพลิเคชันแหละจัดเรียงข้อมูลยังไงทำให้ถูกหลักการของโหราศาสตร์จีนมากที่สุด เรานำปฏิทินและบริการดูฤกษ์มงคลต่างๆเนี่ยรวมไปถึงการให้ทำความเข้าใจตัวเองของโหราศาสตร์จีนเข้ามาผนวกกันทั้งหมด การที่ว่าเข้ามาในแอปของเราเนี่ยจะได้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ในการตัดสินใจในแต่ละวัน มีทั้งฟีเจอร์ที่เป็นสีมงคล สีกาลกินีที่คำนวณจากดวงชะตาของเขาเลย มีทิศมงคลเกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่ควรทำและไม่ควรทำในแต่ละวันมากไปกว่านั้นก็เป็นการดูฤกษ์มงคลด้วย ปกติต้องมาดูที่สำนักใช่ไหมครับ บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ย้ายบริการเหล่านั้นเนี่ยมาในแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็ส่งฤกษ์ให้ภายใน 48 ชั่วโมง ไม่ต้องไปนั่งรอในสำนักแบบ 4-5 ชั่วโมง หลังจากที่ launch ออกมาปีนี้เนี่ย user ตอนนี้ก็ราวๆแสนคนแล้วครับ แล้วก็ Daily Active User แต่ละวันก็หลายพันคน บางวันก็ไปเป็นหมื่นคนเลยครับ โหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงเนี่ยของเราเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ว่ามียาวนานมาเป็นพันปีแล้ว เราแค่นำหลักการเหล่านี้เนี่ยมาทำให้มันดู fresh มากขึ้นทำให้มันเข้าถึงผู้คนมากขึ้น ก็เลยแบบอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่คงคู่ต่อไปกับผู้คนอย่างน้อยคือ ก็มีเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นเพื่อนคู่คิดก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าวันนี้มันจะเป็นวันแย่ แต่ถึงแม้ว่าเรามีคำแนะนำหรืออะไรบางอย่างที่เราสามารถทำให้เราเนี่ยก้าวผ่านวันนี้ไปได้พรุ่งนี้มันจะดีขึ้นแน่นอน เราแบบเริ่มต้นธุรกิจที่ว่ามีเครื่องพิมพ์เครื่องเดียว สมัยก่อนใช้เครื่องพิมพ์เป็นการหมุนด้วยซ้ำก็มีบอกให้คุณพ่อฟังเหมือนกัน ถ้าเราไม่ disrupt ตอนนี้ล่ะ แล้วถ้ามีคนอื่นที่เขาเห็นว่าตรงนี้มันเป็น opportunity สำหรับเขา แล้วเขาลงมาทำล่ะ รอไปอีกสักระยะเวลา 10 ปี 20 ปีเนี่ย ก็อาจจะสายไปนิดนึง สู้เราทำตั้งแต่ตอนนี้ในช่วงของเรานะ ตอนนี้เนี่ยยังไปได้อยู่ เพื่อทำให้ต่อยอดธุรกิจตัวเองยังไงทำให้ยั่งยืนมากกว่าเดิม